รูปร่างและหน้าตาเนี่ยเอาไปเลยสิบคะแนนเต็ม เอฟเฟกต์ออร่าเนี่ยก็เอาไปอีกสิบคะแนนนะครับ แล้วก็บวกไปอีกสิบคะแนนเพราะว่ามันบินได้นะครับ หล่อเท่มาก <laughs> หล่อเท่จริง ทั้งสามตัวนี้เนี่ยผมได้จากตู้คูณห้าสิบกับตู้คูณเจ็ดสิบห้านะครับ ใน Backroom Event ในโลกเทคนะครับทำไมผมถึงพูดว่าในโลกเทคนะครับ เพราะว่าในโลกที่หนึ่งเนี่ย มันมี Backroom ด้วยนะครับ นี่ ตึกเดียวกันเลยนะครับ กับโลกเทค แต่โลกเทคเนี่ยไม่มีตัวนี้นะ อันนี้ยิ้มแฉ่งมาเลยนะครับ ไป เข้าไปดูกัน ส่วนกุญแจเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะใช้ร่วมกันได้นะ Backroom Key อันนี้มีสองทางนะครับ ซ้ายกับตรง เอ่ออาตรงไปก่อนแล้วกันนะครับ สำรวจแป๊บ โอเค เจอ แล้วเจออย่างไวนะครับ คูณห้าสิบอ่ะฮะ ไปครับ ยาวๆ อ้าว ทำไม มาอยู่ตรงนี้นะครับ เหลืออีกประมาณสิบสามนาทีนะ เอาเอา <laughs> เออ เหลือเชื่อ โอเค อ่ะ มาลุ้นดูกันนะครับ สี่สิบเจ็ดนาทีที่สุ่มไปเมื่อกี้ ไม่มีคิวนะครับ ตู้คูณห้าสิบ เอาโอเค หาใหม่เลย โอเค เจอ นี่ทำพิธี พิธี คูณหนึ่งร้อย โอ้โหห้าสิบ อ่ะ ไป เผื่อมันจะร้อยนะครับ ห้าสิบตู้นี้ <laughs> โอเค มาดูกันนะครับ ว่ามันจะร้อยหรือเปล่านะครับ โอเคไม่ร้อยนะ ห้องน้ำอย่างนั้นเออ ว้าว อันนี้ส้วมนะครับ ส้วมส้วมส้วม แต่อันนี้เนี่ยส้วม <laughs> โคตรใหญ่ ประตูที่สามนะครับ มันจะไม่ไปไหนเลยเออ เออห้าสิบสามตู้แล้วนะพ่อหนุ่ม ไปครับ ขอคิ้วร่อยๆนะ ไม่ร่อยมาสองตู้ละ เออ โดนเตะออกจากเซิร์ฟนะครับ เออ กว่าจะหาห้องเจอ สุ่มได้สี่นาที โดนเตะ เอ้า แล้วเจอเลย <laughs> สัตว์เลี้ยงผมยังไม่ทันได้ฟาร์มนะครับ เออเว้ยเฮ้ย ถ้างั้นก็ไม่ต้องฟาร์มนะครับ นี่ ใส่สามตัวนี้เอาไว้นะครับ เอาไว้นำโชค และผมก็เจอกับประตูคูณหนึ่งร้อย <laughs> คุณเชื่อปะ ว่าผมเนี่ยจะเปิดได้ รองเท้าบูทนะครับ อันกลางเลย อือหือชามสโตน มีป้ารองเท้าอะ นี่ รองเท้านะครับ โอเคเจอ คูณหนึ่งร้อย มันจะสองรอบติดไม่ได้น่ะ อืมอ่ะอันนี้ไป <laughs> ของดีนี่ เออ เหลือจะเชื่อ เออ เฮ้ยแล้วเจอแบบต่อเนื่องอย่างนั้นเหรอ มันต้องคูณหนึ่งร้อยแล้วปะ เปิดแบบรวดเร็ว ฮัลโหลดวงโอ้ไม่รวยแล้ว ไม่รวยเลย โอ้ สาภาพ อืม หึ คูณยี่สิบเลยเหรอ เออลองดูก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ว่ามันจะจำกัดเวลาหรือเปล่านะ ถ้ามันไม่จำกัดเนี่ย ได้ยาวๆเลยนะครับ โอเคเหมือนจะไม่จำกัดด้วยนะครับ ถึงจะไม่ใช่คูณห้าสิบคูณเจ็ดสิบห้าหรือว่าคูณหนึ่งร้อยเนี่ยเองก็ มีโอกาสออกคิวได้เหมือนกัน เพียงแค่เองเชื่อมั่นเว้ย ไอ้หนุ่มเองทำได้คูณยี่สิบ <laughs> สั่งบวกจัดๆยาวๆครับ โอเคหนึ่งชั่วโมงผ่านนะครับ มาลุ้นดูกันนะครับ โอ้โห อ่ะ ให้อีกหนึ่งชั่วโมงแล้วกันหวังว่าเองจะทำได้นะ เออ คุยกับเกมแล้วนะครับล่าสุด <laughs> ผมหัวจะปวด ไปครับ ยาวๆ โอเค เอ้ย เห็นปะ บอกแล้วเว้ยนายเองว่าทำได้ ภูมิใจในตัวนายว่ะ เออภูมิใจ ภูมิใจจริงๆเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งเลยสองนิ้วโป้งเลยสามนิ้วโป้งเอาไปเลยสามนิ้วโป้งเต็มๆ <laughs> เออตัวที่สี่มาแล้วนะครับ โชว์ตัวหน่อยดิ นี่ วันนี้หลายชั่วโมงเลยนะครับได้มาตัวเดียว ไม่ค่อยจะรวยนะวันนี้อะ สู้เมื่อวานไม่ได้นะครับเมื่อวานเนี่ยโคตรรวยเลยนะ ออกไปแล้วเท่าไหร่ สามหมื่นตัวพอดีเลยนะครับอือฮึ ราคาตัวละเจ็ดสิบสองล้านนะครับ ก็ยังคงแพงอยู่นะครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการตามล่าคิวใน Backroom วันที่สองนะครับได้มาหนึ่งตัวก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย